สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับที่โอต้านะคะ เราอยู่ที่งาน METALEX สองพันยี่สิบห้า นะ วันนี้เป็นวันที่ สาม แล้วนะทุกคน พามาดูบรรยากาศบูธของเราว่าคนเยอะมาก โซนแรกของเรานะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนโชว์เครื่องเชื่อมนะคะ เรานี่มาดูใกล้ๆ เราพาโมเดลใหม่มาให้ทุกๆคนได้เห็นกับตาเลยค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น หก เอ็กซ์ Pro เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่อง แปดร้อย วัตต์ที่มีฝีลวดในตัวนะคะ ไม่ต้องแบกอะไรให้ยุ่งยากให้เยอะเลย หอบเครื่องนี้ไปเครื่องเดียวใช้งานได้เลย ขึ้นที่สูงออกหน้างานได้สบายมาก แล้วก็นี่ตรงนี้พี่ช่างก็กำลัง training นะคะ ลูกค้าสอนการใช้งานแล้วก็สาธิตการเลเซอร์ให้ชม เรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับเครื่องนี้ด้วยนะทุกคน ถ้ามาที่งานนะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ต่อไปไปดูเครื่องใหญ่กันเครื่อง ซี เอ็น ซี ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นโซนเครื่อง ซี เอ็น ซี นะคะ เราเอามาทั้ง แอล หก แล้วก็ วี แปด นะคะ จะบอกว่าทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยคือจองไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โปรโมชั่นในงานนะคะ แบบนี้ตรงนี้นะคะ เพียง หนึ่งจุดศูนย์เก้า เท่านั้นนะทุกคน รีบมาในงานจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ และยิ่งเครื่องนี้เลยตัวนี้ตัวท็อปตัวขายดีของโอต้าเลยนะทุกคน พลาดไม่ได้เด็ดขาด ต่อไปไปโซนเครื่อง fiber laser บ้าง นี่เลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนเครื่อง fiber laser นะคะ ที่เราขนโปรโมชั่นมาให้แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย เห็นไหมเอ่ย เห็นโปรโมชั่นดีๆตรงนี้ไหมเอ่ย และเครื่องนี้ก็มีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ รีบมาที่บูธโอต้าได้เลย งานมีถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะทุกคน โปรโมชั่นทั้งเครื่องเชื่อม เครื่อง ซี เอ็น ซี แล้วก็เครื่อง fiber laser จุกๆแน่นอนค่ะ ยิ่งถ้าจองในงานนะ offer เพียบ มาหาเราได้นะคะที่ฮอหนึ่งร้อย บูธ บี เอ หนึ่งหนึ่ง BITEC บางนาค่ะ แล้วเจอกันนะ และตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานเลยนะคะทุกคน เพราะว่าโซนตรงนี้เนี่ยเป็นโซนที่โชว์ผลงานของแต่ละบริษัทนะคะ ที่ใช้เครื่องจักรนะคะเลเซอร์ เพื่อตัดเป็นชิ้นงานของพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูของโอต้าค่ะ มาเลยทางนี้เลย คือผลงานของบริษัทโอต้าเอนจิเนียริ่งของเรานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ